สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวลานี่คือเก่านะครับ มื้อนี้เฮากะว่าสิออกไปให้อาหารปลาอยู่นาครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยนอนบ้าน พอดีสิเอาปลาเมือปิ้งนำครับมื้อนี้ ไป ตามไปเลยครับ เอา รถตาย เถียงนาเฮาอยู่พุ้น ตอนนี้เราก็เพิ่งมาฮอดนาครับ บ่ได้มานอนนาสองมื้อแล้วครับ เพราะว่าไปเที่ยวจังหวัดอุบลมาครับ อ๋อ พายุเข้าครับช่วงนี้ นี่ครับ ต้นไม้ก็ไปจนหมดเลย อ๋อ พายุเข้าหนักครับช่วงนี้ จักว่ามีคนมาลักปลาเฮาอยู่บ่ ต้นไม้ก็บ่ได้หดเลยครับมื้อนี้ เหี่ยวหมดครับต้นไม้ มีกบครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเอาปลาเมือกินนำครับ นี่เฮาเสี่ยงไว้อยู่นี่ครับ มาตักปลา บ่ฮู้สิหมานบ่ เฮาต้องหว่านอาหารให้มันก่อนครับ แล้วเฮาก็ตักเอา บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ นี่ปลาครับ ดีแต่คนบ่มา แล่นมาหาคนครับ ปลาอยู่นี่นะครับ เฮาสิตักเอาปลาดุกอยู่นี่นะมื้อนี้ บ่ฮู้สิได้อยู่บ่ เอ้ย ตอดมือปลาก็ได้ นี่ครับ เอาอันนี้ออกก่อน เฮาสิได้ตักเอาง่ายครับ นี่ครับ เครื่องมือเฮา ตอนนี้เฮาก็เอาหัวอาหารล่อก่อนครับตอนนี้ โอ้ย เปิดยากแท้ เอาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการจับปลามือเปล่า นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกเฮา สิหมานบ่ ครับ เอาเมือกินส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ เอากินหลายบ่ได้ มันสิหมด <laughs> นี่ครับปลาดุก อันนี้น่าสิประมาณ 3 เดือนนะครับ ได้อาหารเช้าแล้วครับวันนี้ อ๋อ ทีแรกว่าสิมาใส่เบ็ดกบอยู่นา แต่ว่าช่วงนี้เวียกหลายครับ ก็เลยบ่ได้ค่อยมาปานใดนะครับ โอ้ น้ำก็จนเต็มถัง ขึ้นมาดีกว่า นี่นะครับ สองสาม ปลาดุกเฮาก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวน้อยเฮาก็ปล่อยไว้คือเก่า เอาแต่ตัวใหญ่มากิน ไปไปไป ผมว่าเอาสี่ตัวพอแล้ว ห้าตัวเอา นี่ครับ นี่เอาเมือกินประมาณห้าตัว ตัวนี้มันตัวน้อยครับ ไว้อยู่ที่นาดีกว่า ไป เอา เฮาก็เกลืออาหารมันต่อครับ กินคือเก่า ทีแรกมันก็แปนอยู่นะครับ เพราะว่าฝนตกมันก็เลยแบบฮกแฮง อันนี้ลึกประมาณส่ำหัวเข่าครับ ขุดประมาณ 3 มื้อ บ่อนี้ประมาณกว้างเกือบ 10 เมตร อันนี้สิเป็นบ่อกบครับพี่น้อง เลี้ยงแบบธรรมชาติครับนี่ ผมกะถางหญ้าไปสามรอบแล้วครับ มันก็ยังหกคือเก่า บ่เป็นหยังครับ มันวิดยามฝนแล้วมันหญ้ายังสิตาย กบมันก็อยู่ในนี้ครับ เพราะว่าเราอ้อมแยงไว้อยู่ ไปไสบ่ได้หรอกครับ ถ้ามันเข้าเบ้าเราก็เอาเสียมขุดเอาครับ เมื่อวานนี้เราบ่ได้มานาเลยครับ บ้านก็ใกล้ๆ 2 กิโลก็ยังบ่ได้ค่อยได้มา อันนี้สิเป็นผักบุ้งครับ อันนี้บ่ค่อยได้กิน ปลูกหลายแต่บ่ค่อยได้กิน หญ้าก็หกๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับ 2-3 มื้อ ที่ไฮ่ที่นาก็อยากเปียกๆ จักหน่อย นี่ครับ อันนี้ปลาในบ่อ ก็สิมีปลานิล ปลาเข็ง ปลาปาก ปลาตัวนี้เลี้ยงง่ายครับ นี่ครับ ปลาเข็งก็ โอ้ บักใหญ่นะครับนี่ เอา เดี๋ยวมื้อใหม่สิแบบปิ้งปลาเข็งกันกินครับพี่น้อง ปลาครับเพิ่นมา ย้านแต่คนมาลักตอนคืนครับ ถ้าเราบ่มานอนเฝ้า นี่ก็หมดหัวอาหารไปสามกระสอบแล้วครับ เพราะว่าเราซื้อหัวอาหารมาให้ บ่ค่อยได้ใส่ห้ำปานใด นี่ครับ กินหลายๆ ขนาดปลาประมาณ 1,000 กว่าตัว กินหลายขนาดครับ อันนี้เป็นปลาเข็งเขาที่มันอยู่ใกล้ๆ เรา หัวอาหารปลาหางนกยูงก็ไปใสหมดเนาะ นี่ครับ บ่ได้ค่อยมานอนเลยนาก็ได้ มีคนมาได้นี่ คือมีฮอยตีนมา ครับ เจอกันอยู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปลาเมือปิ้งครับ อันนี้กุ้งครับพี่น้อง พ่อไปใส่มาเมื่อเช้านี่ครับ สดๆ เลยครับ ตาก้อยขนาด บ่ได้ก้อยบ่กุ้งนี่ บ่ได้ก้อยบ่ โอ้ เดี๋ยวมื้อใหม่เฮ็ดเมนูก้อยกุ้งครับ มีแต่ตัวสดๆ ตัวนี้ทอดใส่ไข่นะครับ นี่ ทอดไข่ใส่กุ้งนะ
มันกินหมดแล้ว มันบ่แซ่บเนาะ
นี่ครับ ปิ้งปลาดุก ทีแรกว่าสิปิ้งตอนเที่ยง ได้กินตอนแลงซ้ำ ไฟกะดับครับ มืดมืด พายุเข้าช่วงนี้ เอามาใส่ปลาซิวนี่ ได้ซ้ำนี่ค่ะ ปลาดุกคือมีห้าตัว คือมีสี่ตัว นะครับ บรรยากาศไฟดับอีกอยู่บ้าน ได้ใช้ไฟฉุกเฉิน เมนูปิ้งปลาครับมื้อนี้